จะมองไปทางไหนดูรู้ไปทางไหนก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม
Cho dù nhìn đến chỗ nào, nhìn thấy biết đến chỗ nào thì vẫn không cả không cả không không như cũ.
อย่างพร้อมกันไป
Mọi thứ đồng thời cùng nhau.
นี่แหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมทุก อย่าง ลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy như cũ mọi thứ.
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละลูก
Không có giới hạn theo cách không lấy cả lấy cả không lấy cùng với nhau.
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลย
Không có giới hạn theo cách không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau luôn.
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
Không có giới hạn theo cách không cả không cả không không cùng với nhau.
ไม่มีขอบเขตไปแบบทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปด้วยกันเลย
Không có giới hạn theo cách bỏ cả bỏ cả không bỏ,
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ ทิ้งไป ด้วยกันนั่นแหละ
bỏ cả cái bỏ, bỏ cả cái không bỏ.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละทุก อย่าง
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy đi cùng nhau.
แล้วมันก็จะไม่มีขอบเขตไร้ร่องรอยล้างกันไปตามนั้นเลยลูก
Rồi nó sẽ không có giới hạn xóa dấu vết rửa theo như thế luôn.
ทุกอย่างไปเลยลูกดำริเรื่อยๆหน่อยทุกอย่างทุกอย่างเออ จะได้เปิดไปเรื่อยๆไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆทุกอย่าง ไปแบบไม่มีขอบเขตไปเลยลูก เดี๋ยวไอ้นิสัยที่มันเฉพาะ มันแค่นี้แค่นั้นมันแค่อะไร นิสัยตอนนั้นน่ะมันจะละลายหายไปเองลูก แค่อะไรมันก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ ทุกอย่างเรื่อยๆดำริเรื่อยๆจะได้มหากรุณา ล้อมกันไปลูกทุกอย่าง ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมนั่นแหละทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่าง ไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนเดิม ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม มันจะได้ล้างพร้อมกันไปคลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไป เหลือแต่มหากรุณาดำริให้มันคล่องหน่อยมหากรุณาดำริมหากรุณาดำริให้มันคล่องหน่อย พอทุกอย่างมันก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ย จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมทุกอย่าง มันก็จากไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนเดิม จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างทุกอย่าง เหลือแต่ดำริให้มันคล่องมหากรุณาดำริให้มันคล่อง ดำริครั้งหนึ่งก็พรึบเดียวเลยพร้อมกันเลยทุกอย่าง เจิดจ้าสว่างเจิดจ้าล้างพร้อมกันไปเลยพรึบเดียวพรึบเดียวเลย จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมทุกอย่าง จากไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนเดิมทุกอย่างลูก จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิมทุกอย่าง ให้คล่องมหากรุณาดำริให้มันคล่องหน่อย อย่าอย่าแค่อะไรถ้าแค่อะไรมันก็คาอยู่แค่นั้น และนิสัยแค่เนี่ยนั่งแค่นอนแค่ยืนแค่เดินแค่ อะไรมันเยอะ นิสัยที่มันคอยแค่นี้แค่นั้นมันเยอะ ดังนั้นต้องดำริว่าทุกอย่างเลยลูกทุกอย่างเลย และแค่นั้นแค่นี้ทั้งหลายมันจะละลายไปเองมันแง่มุมทั้งหลายเนี่ยมันจะหายไปเอง จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต จากไม่จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างนะเบลียไว้ลูกเออมันจะได้ไม่มัวมาตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงอะไรก็ซึมทุกทีแช่ทีซึมทุกที ก็มันคาอยู่มันก็ซึมแหละ เปิดให้มันเต็มที่ก็บอกแล้วว่าดอกบัวเนี่ยมันบานทิ้งบาน ไม่มีดอก บอกบัวไหนมันบานค้างบานอยู่อยู่ดอกบานทิ้งบาน พร้อมกันเลยลูก จากไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันเลย จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันเลย ไม่ก็ไม่มีขอบเขตไปเลย สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตไงมัวแต่มาแค่นี้แค่นั้นอยู่ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมันคือทุกอย่างเลยนะมันคือทุกอย่างนะ
不和不不都不，是所有，
Không cả không cả không không nó nghĩa là mọi thứ, nó nghĩa là mọi thứ.
即 是所有。
มันคือทุกอย่างลูก
这是所有孩子，
ไอ้ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันคือทุกอย่าง
不和不不都不，
Không cả không cả không không nó nghĩa là mọi thứ.
只 是所有。
นั่นแหละเนื้อหาแห่งมหากรุณา
这就是 大 悲的 内容。
Đấy là cốt tủy của đại từ bi.
มันก็จะดับล้างช่วยกันไปตามนั้นเลย
它就会照着这样 子的帮 助着熄 灭
Sẽ dập tắt rửa theo
สรุป
清，
สรุปจบช่วยกันไปตามนั้นแหละนะ
照着这样 子的 总 结帮助结束。
Kết luận kết thúc giúp theo như
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยมันคือทุกอย่างทุก
不和不 不都不，
không cả không
อย่าง
只是 所有，
cả không không nghĩa là mọi thứ.
所有。
มันคือทุกอย่างลูก
它 是所有孩子。
Nó nghĩa là mọi thứ.
เรียกว่ามหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยกันยุติตัวยุติช่วยกัน
这叫大悲，就是帮助着结束掉结束本身，帮 助 着停 止掉停止。
Giúp nhau, dừng cái dừng giúp nhau.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันก็คือทุกอย่างลูก
关和无关 都无关，其 实 是所有。
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan nó nghĩa là mọi thứ.
แต่นั้นที่ให้ไปเนี่ยมันคือ
所以所给的，
เนื้อหามหากรุณาทั้งนั้น
全 都
Vì thế mà
ให้
是 大 悲
cho này
ให้ไปหามหา
的内容，
là cốt tủy của đại từ bi.
กรุ ณา ให้ไปมหากรุ ณา
Cho để đi đại từ bi.
ให้ไปให้ลูก
Cho để đi cho.
让你拿去给孩子。
แต่นั้นก็บอกแล้วบอกอีกแล้วคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือมหาดำริ
所以讲了又说，所说的所有，它 就是
Mọi thứ này
มหาดำริ
大悲的概念，大悲概念。
ทีนี้ประจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันมันก็
那人是一样和不要都不 要
Không lấy cả
เรียกว่า
一样 的这样 子的话，
lấy cả không lấy giống nhau.
เป็นมหาดำริแห่งการดับล้างว่างล้างนั่นเอง
它就是
Nó chính là đại
大 悲的 帮助的
มหากรุณา
điển của sự
熄灭
แห่งการดับ
tắt rửa
清体
ล้างว่างล้าง
空心体，
ไปตามนั้นเลย
照 着 这样子 的去 帮助着 熄 灭清体空心体。
của sự dập tắt rửa chống không rửa theo như thế.
และถ้าทุกอย่างอย่างเดียวเนี่ย
那如 果只 是
Và nếu như chỉ mỗi
มัน
所有的话，
ไม่สรุปล้างไปด้วยเนี่ยแล้วมันจะค้างอยู่ตรงคำว่าทุกอย่าง
你没有同步的总结清洗，你 就 会卡 在
thì nó sẽ bị mắc kẹt
ค้างเลย
所有 这个词上，你
chỗ mọi thứ, nó
ไอ้ดอก
就是
mắc kẹt luôn,
บัวบะฮะ
卡在那里，
ค้างเลย
僵在那里，
mắc kẹt luôn,
荷花的开就
มันยังไม่บานทิ้งบานเนี่ยบานค้างอยู่
僵在那里，你没有开就开，你没开停是在开，
นั้นทุกอย่างก็ต้องสรุปล้างทุกอย่างไป
Vì thế mọi thứ
所以所 有
ด้วยไง
phải kết luận rửa đi mọi thứ.
要 同 步同时的总结清洗所有，
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกัน
不和不不都不一样的，一样的不和 不不都不，
Không cả không cả không không giống nhau,
ทุกอ ย่าง
không cả không cả không
所有，
ทุกอย่าง
không giống nhau,
所有。
mọi thứ, mọi thứ.
อย่างนี้อานุภาพของการดับล้างมันจะเสถียรกันไปหมดเลย
这样子的话，帮助熄 灭 的能量，它
Như thế này thì Anupat
มันจะ
就是
của sự dập tắt rửa
เสถีย รกันไปหมดเลย
一致的、
มัน จะ balance ไปด้วย
cân bằng nhau hết,
平等的，
กันหมดเลย
nó cân bằng nhau hết, nó dập tắt rửa cùng nhau hết.
它 就 是平 衡平 等 的共空的，
แล้วจะมันแล้วมันจะหมดตัวยุ่งเลย ไม่มีตัว
这样就
Và rồi nó sẽ
ยุ่ง
会完全那些
hết cái rắc rối,
หมดตัวยุ่ง
复杂 的烦乱，
nó không có cái rắc rối.
ถ้าทุกอย่างมันคือไหม้มันไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันนี่ก็หมดตัวยุ่งแล้ว
结束那些烦乱。如果所有它是一样的，不和不不都不，那 么 就结 束 那些
Nếu mà mọi thứ mà không cả không cả không không giống nhau thì nó hết
ตัว ยุ่งเนี่ยมัน
烦乱。
cái rắc rối.
ก็ไม่ไหม้นี่แหละ
烦 乱 就是 因 为没有不。
Nó rắc rối là bởi vì không không.
ถ้ามันจากไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนจากไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันมันก็หมดตัวยุ่งแล้ว
如果它是源自于不和不不都不一样的，都源自于 不 和不不 的话，就 完结 那个烦乱的、那个麻烦的。
Từ không cả không cả không không giống nhau thì nó hết cái rắc rối rồi.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
不和 不不 都不。
Không cả không cả không không.
ไม่ใช่ไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้นะ
不是刻意的 去不，
Không phải đi cố
เออไหม้
刻 意的去
không, đi cố
มันทั้ง
不不，
không không.
ไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยไม่ใช่ไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้นะ
不和不不都不，它不是刻意 的 去不，刻 意 的去 不不。
Không cả không cả không không này nó không phải là đi cố không, đi cố không không.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันไม่ใช่ไปคอยเอาคอยไม่เอานะ
要和不要都不要，它不 是 刻意 的 去要，刻 意
Không lấy cả lấy cả không lấy này nó không phải đi
มัน
的去
cố lấy đi
ไม่ใช่อะ
不要。
ไรไปคอยเอาไปคอยไม่เอานะ
cố không này.
它这不是什么刻意的去要，
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย
Không lấy nhé.
刻意的去不要，刻意的 要 和不要都不要。
Không lấy cả lấy cả không lấy này.
มันไม่ใช่อะไรไปคอยไม่คอยไม่ไม่นะ
它不是什么刻 意 的去不，
Nó không phải cái gì đi
ไม่ ทั้ง
刻 意
cố không đi
ไม่ทั้ง
的 去
cố không
ไม่ไม่
不不
không.
เนี่ย
的，不 和不 不都 不 的话。
Không cả không cả không không.
นั่นแหละไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่นแหละแล้วหมดตัวไปคอยไหม้หมดตัว ไปคอยไม่
Không cả không cả không không.
ไหม้เอง
Nó sẽ tự hết cái cố không cố không.
หมดตัวไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้ไปเ อง แล้วก็ไหม้มัน
Nó sẽ tự hết cái đi cố
ทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้นั่นแหละ
không. Không cả không cả không không.
จะได้หมดไอ้ ตัวไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้ไปเอ ง
Nó sẽ tự hết cái đi cố không đi cố không không.
กลายเป็นไร้ร่องรอยละไป
Nó trở thành vắng dấu vết rửa đi.
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Nếu không phải thì không phải, cả phải cả không phải.
ถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Nếu không thì không, cả không cả không không.
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nếu không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy.